สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ วันนี้ก็มาหาดำยิงปลาน้ำแม่น้ำโขงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากับอาจารย์กบนะครับ กับนกบ กำลังแต่งตัวอยู่นะครับนกบครับ กำลังแต่งตัวอยู่อุปกรณ์นะครับ ปืนหมานแกนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ว่ากระบอกนี้ทำเงินมาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนแล้วนะครับ เห็นอย่างนี้ว่าไม่ได้นะครับ สุดยอดแห่งความหมานเลยนะครับ ตัวนี้ ไปลงหมายเดียวกันยิงสู้แกไม่ได้นะครับ <laughs> อยู่พลวิสัยแกได้เป็นกระสอบเลยวันนั้น <laughs> กำลังแต่งตัวจะลงน้ำครับ ของผมก็อุปกรณ์ผมก็อยู่หลังรถครับ อยู่หลังรถนะครับกำลังจะ จะลงน้ำกัน วันนี้ก็ มาเล่นโซนทางหนองคายเนี่ยครับ แม่น้ำโขงนะครับ
หมวกมันหมวกมัน
หมวกก็หมวกหมวกมันนะครับ หมวกมันของอาจารย์กบนะครับ วันนี้มากันสองคนครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับสปปลาว นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ริม ตะเข็บชายแดนนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ แถวนี้ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเรามารอติดตามชมผลงานใต้น้ำกันนะครับ ผมจะแต่งตัวลงน้ำกันละ โอเคครับ
ใช่อยู่สองขั้นครับ
ปลากระมังน้อยครับ นี่กิ่งไม้นะครับ เสียบกิ่งไม้เลยดอกนี้ไม่รู้จะเอาออกยังไงครับ มาเป็นลำเลย สุดยอด ปลาเก้งน้อยครับตัวนี้ มาเป็นฝูง เต็มเลย เริ่มเข่าแล้ว ปลาคังครับ ไซส์ประมาณน่าจะโลกว่าเกือบสองโล ยิงไปเมื่อกี้ลูกดอกไปติดไอ้ตะข่ายเก่านะครับ ได้เอามีดปาดออกอยู่ เสียเวลาอยู่ประมาณ เกือบสิบประมาณห้านาทีสี่ห้านาทีแหละกว่าจะปาดไอ้ตะข่ายเก่าออกได้นะครับ ปลาคังน้อยครับ โอ้ตัวใหญ่ยังไม่เจอครับปีนี้ เจอรุ่นนี้ไปก่อนโอเคครับ ปลากระมังครับ ไซโลอีกแล้วครับตัวนี้ น่าจะมีหนึ่งโล ใหญ่มากครับ สุดยอดสุดยอด ตัวเบลเลอร์ ปากได้กบ ปากกับปากไส้สามโลมั้งเนี่ย มาแล้วครับตัวแรกตัวแรก ไซส์ประมาณสองสามโลตัวนี้ อีกตัวหนึ่งน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับยิงไม่หันปืนไม่ทัน ตัวเล็กกว่าเมื่อวานนะครับ ไซส์นี้น่าจะประมาณเกือบเกือบสามโล เมื่อวานสี่โลกว่าวันนี้ได้ตัวน้อยครับ กว่าจะได้ โอเคครับ